สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องแจ็คกี้ที่นี้เป็นของอร่อยอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ทาง AMG Auto นะคะ ได้มีการส่งมอบรถคันงามคันนี้เลยค่ะ Cayenne E-Hybrid นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เราพบกับคุณลูกค้าท่านสวยงามด้านนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะแนทค่ะอันนี้
น้องนัตตี้นะคะ
ลูกค้านะคะที่เราเอารถมาส่งมอบกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะอันนี้คุณอลักษยานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นิดนึง
คุณอรัสยาครับวันนี้
ค่ะ
ได้เห็นรถคันงามคันจริงแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
สวยงามค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แล้วก็ AMG Auto ของเราเนี่ยส่งมอบรถจริงส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยเนาะทำไมถึง อุดหนุน AMG Auto แล้วก็ซื้อกับน้องนัตตี้คะ
คันนี้คันที่สองแล้วเนาะใช่ค่ะใช่ใช่
คันที่สองแล้ว ได้ข่าวว่าคันที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช
อุดหนุนน้องนัต่ตี้เป็นคันที่สองแล้วนะคะคันแรกเป็นรุ่นไหนนะคะ
ค่ะ เวลไฟโตโยต้าเวลไฟใช่ค่ะ
เวลไฟ ก็ถือว่าเป็นลูกค้าต่อเนื่องเนาะแล้วก็เขามีความ loyalty นะคะ
ใช
ซื้อ่กับเซลล์ท่านเดิมแล้วก็ที่เดิมด้วยนะคะ
<laughs>
แสดงว่าเซลล์ต้องบริการดีจริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเซอร์วิสดีค่ะ
คุณพี่ service ดีนะคะดีงาม
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ของแถมครบแล้วก็ราคาโอเคเลยใช่ไหมคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพอเห็นรถแล้วแล้วก็
ขอความรู้สึกนิดนึงค่ะ
เขารู้สึกค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
ก็สวยงามสมราคา
สวยงามสมราคาใช่ไหมคะแล้วก็เซลล์เป็นไงบ้างคะ
เซลล์บริการดีค่ะ
บริการดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเรามีโอกาสถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะบอกต่อไหมคะเนี่ย
ค่ะมีโอกาส
บอกต่อแน่นอน
ใช่ค่ะ
บอกต่อแน่นอนนะคะ
ค่ะ
มั่นใจ AMG Auto ค่ะของเรา ผู้จัดจำหน่ายนะคะรถนำเข้านะคะแล้วก็มีศูนย์บริการศูนย์ซ่อมสีและตัวถังเป็นของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะคลิปหน้าเราจะไปส่งมอบความสุขที่ไหนเนี่ยติดตามกับช่อง AMG Auto ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราขอไปบอกว่าไปชมลูกชายคนใหม่แล้วก็ไปดูก่อนนะว่าความสวยงามของเราเป็นยังไงนะคะได้แต่วันนี้เราลาไปก่อนเนาะน้องนัตตี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ค่ะกลับขอบคุณคุณพี่มากนะคะขอให้
ค่ะ
รถคันนี้นะคะใช้ ขนเงินขนทองนะคะค่ะ
ขนเงินขนทองใช่ค่ะนำพาแต่ใช่ค่ะกิจการรุ่งเรืองค่ะ
เฮงๆรวยๆค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเราก็ลาไปก่อนนะน้องพี่เนาะเราเจอกันใหม่นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ